บ้านไหนมีข้าวเย็นเหลือบ่อยนะคะ เมนูนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะว่าทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะ และที่สำคัญกินง่ายแล้วก็อร่อยมาก เดี๋ยวลองดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ข้าวเย็นนะคะ ผสมกับไข่นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี หลังจากนั้นเรามาใส่แป้งทอดกรอบค่ะ วันนี้ใช้เป็นโกกินะคะ คนต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวพริกไทยค่ะ แล้วก็คนต่อไปอีกนะคะ สุดท้ายเราจะมาตบด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี คราวนี้ขั้นตอนต่อไปใครมีสาหร่ายใส่ได้ค่ะ เพิ่มสีสัน แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อน คลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะ วันนี้ก็ใช้ของฟาร์มเฮาส์นะคะ ทีนี้เราก็ปั้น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  แล้วเราก็คลุกกับเกล็ดขนมปัง ใส่ลงในน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นแบบแรก เราก็ทอดให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บที่เหลือเนี่ย เราก็มาทำแบบที่สองกัน นั่นก็คือเราจะใส่เกล็ดขนมปังบางส่วนลงไปด้วย ใส่ตัวเนื้อนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไก่เทริยากิที่ทอดเหลือเมื่อวานค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หั่นเต๋าเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุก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 กันนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปั้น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 นะคะ แล้วใส่กับตัวเกล็ดขนมปังคลุกให้เรียบร้อย แล้วก็ลงไปทอดเหมือนกันเลยค่ะ รสชาติที่ได้ก็จะต่างกันนะคะ อันแรกเนี่ยจะไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ อันที่สองเนี่ยจะมีไก่มาเคี้ยวให้รู้สึกมีรสชาติของเนื้อสัตว์เข้ามาด้วยนะคะ คือเวลาทอดเนี่ยเราก็จะใช้ไฟแบบไม่แรงนะคะ คือกลางค่อนอ่อนค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทอดไปเรื่อยๆ จนเขามีความเหลืองระอุเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะคะ ตัวเมนูนี้เนี่ยจริงๆกินได้กับหลายซอสมากเลยนะคะ แต่วันนี้ที่แอดใช้เนี่ยก็จะเป็นซอสตัวเทริยากิมาโยที่เหลืออยู่เมื่อวาน กับอีกตัวหนึ่งก็คือซอสศรีราชาของไฮส์นะคะ ซึ่งเข้ากันมาก แล้วฟังความกรอบนะคะ คือกรอบเลยค่ะ แล้วกรอบนานด้วยนะคะตัวนี้ แล้วแอดทิ้งไว้เพราะว่าทานไม่หมดนะคะ ทิ้งไว้เนี่ยมาอบกับตัวหม้อทอดไร้น้ำมัน ปรากฏว่ามันก็ยังกรอบแล้วก็ยังอร่อยได้เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นเมนูที่คู่ครัวนะคะ เพราะว่าข้าวก็จะต้องมีเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้ข้าวตัวนี้มันน่าทาน แล้วก็เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดี ก็ลองทำดูกันนะคะ